ลำดับต่อไปพี่น้องครับ หมอชาญจะทำพิธี เหนี่ยวนำครับเหนี่ยวนำเหนี่ยวนำเหนี่ยวนำนี่เราจะเหนี่ยวนำแม่กล้วยหอมนะครับ ได้ข่าวว่าลูกนางนี่3 เดือนแล้วนะ ยังไม่ได้เหนี่ยวนำเลย ยังไม่มีท้องเลย ยังไม่ได้ผสมเลย เพราะฉะนั้น ก็ จะต้องเหนี่ยวนำ หนูดูหมอชาญทำครับ เอาเชือกมัดหางแล้ว กัดเชือกเอาไว้นะครับ เพื่อไม่ให้หางแกว่ง ถ้าทำแบบนั้นมึงกัดหางคาบหางไว้ดีกว่ามั้ง เอาคาบหางมึงลงคาบที่มึงมัดนั่นแหละ
เดี๋ยวเดินชอดกับ
ทำดีๆเดี๋ยวบี้แบนหมด ดูดิรีบทำอะไรกันขนาดนั้น เดี๋ยวกาวเสียหมดจับดีๆอย่าไปขยุมรวมเดี๋ยวหลุมรวมก็
ไม่ค่อยของนี่
เอ้าตายเลยอย่างนี้ ไม่ละเอียดพอเลย หมอคุยเลย สูงขึ้นไปอีกสูงไปอีกสูงไปอีกอีกสูงไปอีกอีก ไปอีก นั่นแหละ มันไปกรีดยางซะนานกลับมาเลยลืมวิชาพี่น้อง เอ๊ะแต่มันมามันก็เหนี่ยวนำไป3 ตัวแล้วนี่หว่า เช้านี้ได้ฉายาใหม่หมอว่าคุย <laughs> อาจารย์มันภูมิใจกับฉายาใหม่มันยิ้มใหญ่เลยครับ ดีนะยังได้แค่หมอว่าคุย ถ้าเป็นคนอื่นทำนี่หนักกว่านี้ นี่เป็นวิธีการ ลำดับแรกนะครับ การ ทำคนเดียวนะครับ การทำคนเดียวจะต้องมัดหางให้ป้ายไปข้างหน้าไปมัดกับโน่นเลยครับพี่น้องไปมัดกับเชือกสะพาย แล้วก็เราจะฉีดฮอร์โมนเข็มแรกครับ ฉีดฮอร์โมนเข็มแรกปึ๊บก็ไปเรียบร้อย จบข่าววราชสำนัก ง่ายมากนะครับ พี่น้องเห็นไหมง่ายมากวิธีการเหนี่ยวนำนี่จบแล้วครับ วันนี้107 วันทีนี้ฉีด PG วันที่8แกะพันหางออกวันที่9ฉีด E2 วันที่10ผสมครับ ขั้นตอนการเหนี่ยวนำ ก็มีทั้งหมดแค่นี้เองครับ พี่น้องไม่ยุ่งยากอะไร นะครับ ไม่ยุ่งยากอะไร ก็เป็นการเหนี่ยวนำที่ เรา ไม่ต้องรอ วัวควายกับสัตว์ เดี๋ยวจะพึ่งนะ ไม่ต้องรอนะครับ ไม่ต้องรอวัวควายกับสัตว์ เราสามารถ บังคับให้เขาใช้ฮอร์โมนให้เขากับสัตว์เป็นแบบธรรมชาติทุกอย่างครับ ผม เลี้ยงวัวเลี้ยงควายมาเนี่ยครับผมใช้การเหนี่ยวนำทั้งสิ้นเลยเพราะวัวควายเราไม่มีเวลามานั่งจับสัตว์พี่น้องครับ ไม่มีเวลามานั่งจับสัตว์ไม่มีเวลามา ตัวนี้เป็นสัตว์สั้นตัวนี้เป็นสัตว์ยาวตัวนี้ไข่ตกเมื่อไหร่การทำเหนี่ยวนำนี่มันรวมเบ็ดเสร็จอยู่ในชุดมันเลยครับมีฮอร์โมนบังคับไปทุกอย่างในตัวเลย คือพูดง่ายๆว่าเบ็ดเสร็จเลยครับทั้งเละทั้งไข่ตกทั้ง ทำให้ กับสัตว์ชัดเจนนะครับเป็นธรรมชาติทุกอย่าง ผมเองใครไม่ทำไม่รู้นะแต่ผมทำแบบนี้ทำแบบไหนบอกแบบนั้นนะครับไม่มีการยกเมฆไม่มีการที่จะมา สร้าง นะครับไม่มีการมาสร้างภาพนะครับผมเองผมทำตามที่ผมถนัด เพราะว่าผมถือว่าผมเลี้ยงควายเยอะผมเลี้ยงควายเป็นอาชีพ ผมเลี้ยงควายทำอุตสาหกรรมควายผมมีรายจ่ายผมมีค่าใช้จ่ายเยอะนะครับเพราะผมเป็นคนพิการ เลี้ยงควายนะครับผมมีค่าแรงเจ้าชาญ มีค่ายาค่า อาหาร สำหรับแม่ควายโอสารพัดนะครับค่าใช้จ่ายเยอะ เพราะฉะนั้นผมเองจะต้อง ไม่เลี้ยงควายท้องว่างนะครับเนี่ยไม่เลี้ยงควายท้องว่าง ชาญก็จะเป็นผู้ช่วยนะครับชาญจะเป็นผู้ช่วยที่ ทำให้ อาชีพทำให้กิจการเนี่ยครับ มันไม่สะดุด ควายจะต้องตั้งท้องทุกตัว เนี่ยผมทำอย่างนี้ทุกตัวพี่น้องครับยืนยันนะครับ ฝากเอาไว้นะครับผมไม่ได้บอกว่าให้พี่น้องทำตามผมบอกว่าผมทำอย่างนี้ พี่น้องจะทำไม่ทำเรื่องของท่านครับควายมึงไม่ใช่ควายกูครับ